สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ พาต้นไม้หนึ่งชนิดนะคะ นี่นะคะ เราไปดูใกล้ๆเลยนะคะ น้องเป็นตระกูลลิ้น น้องมีชื่อว่าครีบปลาวาฬนะคะเพื่อนๆ กับครีบปลาวาฬด่างนะคะ ที่ฟอกมีครีบปลาวาฬเขียวอะค่ะ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเราได้มาแบบโอ้โหใหญ่โตโอ่อ่ามากเลยนะคะ กระถางใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าด้วยความที่เรายังเพิ่งเข้าวงการไม้นะคะ เลี้ยงไม่เป็นค่ะเพื่อนๆให้น้ำเยอะไปน้องเน่าค่ะ คือปกติคนอื่นเขาจะเลี้ยงแล้วเจริญเติบโตนะคะ อันนี้เรารักต้นไม้มากค่ะ เพราะต้นไม้บางต้นอย่างที่บอกนะคะ เขาไม่ชอบน้ำมากค่ะ แค่ชื้นๆพอไม่ให้แฉะนะคะ ถ้าแห้งนะคะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเปียกชื้นนะคะรากเน่านะคะรากเน่าโคนเน่าใบเน่าเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็เลยไม่ค่อยรดน้ำเขานะคะ คือถ้าไม่ค่อยรดน้ำเนี่ยเขาก็จะแตกยอดใหม่จะให้เพื่อนๆดูความสวยงามของครีบปลาวาฬด่างนะคะ เห็นไหมคะพอเขาโตแล้วเขาด่างอย่างนี้แล้วเขาอยู่ได้นานค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ในห้องก็ได้ ในห้องปรับอากาศก็ได้ ห้องทำงานห้องนอนได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องให้น้ำเขาเยอะเท่านั้นเองนะคะ ให้น้ำมากไปก็รากเน่านะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นครีบปลาวาฬด่างที่ ใบเล็กนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ3ใบเหมือนกันก็คือออกใบใหม่ใบนี้มานะคะ อันนี้ก็3ใบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจะมีความเขียวเข้ม นี่นะคะ บึกบึนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ใบแข็งนะคะ แข็งแรงมากเลยค่ะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายสำหรับคนที่ไม่ชอบรดน้ำต้นไม้นะคะ ต่อให้แห้งยังไงนะคะเพื่อนๆ เขาก็มีชีวิตอยู่ได้ โดยที่เขาก็จะแทงหน่อแทงยอดนะคะ เขาก็จะแค่ผอมๆนะคะ ดูเหมือนแบบ ไม่เอิบอิ่มนะคะ ให้เราเห็นเราก็ไปจับเขาแล้วก็รดน้ำได้นะคะ กระถางที่ปลูกอะค่ะ ต้องเป็นกระถางที่ ถ่ายเทความชื้นดีด้วยนะคะ กระถางบางอันนะคะ รูกระถางอะค่ะเล็กนะคะ เพื่อนๆ เวลาเรารดน้ำไปอะข้างบนอะมันแห้งก็จริงนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แห้งก็จริงนะเพื่อนๆ แต่ข้างล่างอะค่ะแฉะ ก็จะทำให้เขาเกิดอาการรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ตายได้นะคะ แต่ถ้าปล่อยเขาไว้ไม่ค่อยรดนานๆรดทีอาทิตย์2อาทิตย์รดทีอันนี้ได้เลยนะคะรดทีก็รดให้ชุ่มเลยรดอาทิตย์ละครั้งอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาไม้ฟอกอากาศสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ สไตล์มินิมอลเลยนะคะ <laughs> มินิมอลเลยนะคะ คือแบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบเลี้ยงง่ายจริงๆค่ะที่สำคัญสำหรับคนขี้เกียจรดน้ำต้นไม้นะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วยติดตามรับชมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์มีนา Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็พาน้องครีบปลาวาฬเขียวและครีบปลาวาฬด่างมาฝากเพื่อนๆนะคะวันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ